สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านตอนนี้ค่ะ
ครับ
ขอบอกไว้เลยว่าตอนนี้คุณอยู่กับรายการถอดรหัสความสำเร็จกับ
ถอดรหัสความสำเร็จกับสปาทูเดย์
Spa Today นะคะ แน่นอนเป็นประจำเช่นเคยค่ะ คุณอยู่กับผู้ดำเนินรายการสวยและก็หล่อตรงนี้เลยนะคะ
ครับ
กับดีเจเอค่ะศศิธรรูปรัตน์ค่ะ
และผม และผม komsanต์ ผันอากาศครับ
อืมนะคะวันนี้นะคะเราสองคนค่ะก็เอาเคล็ดลับดีๆนะคะเกี่ยวกับธุรกิจนะคะ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องสุขภาพนะคะ มาฝากคุณผู้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะ
ครับ
รับรองว่าเด็ดแน่ๆนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะขอบอกเลยนะคะว่ามี สาม ช่วงใหญ่ ๆ เลยค่ะหลักๆในรายการเราเลยเราเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ
ช่วงแรกนะคะกับกุญแจความสำเร็จค่ะเป็นช่วงเกี่ยวกับอะไรคะอาจารย์
ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของบริษัทเกี่ยวกับวิสัยทัศน์เกี่ยวกับความสำเร็จต่างๆ ที่จะมาไขมาถอดรหัสให้กันชัดๆเลย
ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะกับช่วงที่สองด้วยนะคะ
ครับ
กับปลดล็อกสุขภาพค่ะช่วงนี้นะคะสำหรับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะเลยนะคะอาจารย์
ครับ ครับ ใช่ครับ เรามีตัวอย่างมีเคสต่างๆ ที่สมาชิกหรือผู้บริโภคเอาไปใช้แล้วเห็นผลดีนะครับ ก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์มาตอบโจทย์ให้ผู้ชมทางบ้านได้ฟังนะครับ
ค่ะเรียกได้ว่ามาบอกต่อกันเลยนะคะ
ใช่ครับ
ให้กับแฟนๆรายการค่ะ แล้วก็ช่วงสุดท้ายค่ะ เป็นช่วงดวงดาวของเรา
ใช่ครับ เป็นพิเศษจริงๆนะครับ ช่วงนี้นะครับ เป็นช่วง
ค่ะ
The Star สปาทูเดย์นะครับ
ถูกต้องค่ะ เราก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะคะเป็นประจำทุกครั้งเลยนะคะ
ครับ
ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จในชีวิตการงานการเงินแล้วก็ด้านสุขภาพด้วยนะคะสำคัญเลยนะคะ
ครับ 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 ครับ
วันนี้เนี่ยรายการของเราครบครันจริงๆค่ะ อย่าพลาดนะคะ แต่ว่าตอนนี้เรามีไฮไลท์มาให้ดูกัน
ครับ
เดี๋ยวเราไปชมไฮไลท์กันก่อนเลยค่ะ
เขาเรียกหัวใจนะที่ผมพูดไปแล้วพลังทางด้านของในเรื่องของความคิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพลังในเรื่องของการกระทำสามพลังนี้นะครับ เพราะนั้นวันนี้เนี่ยครับก็คือว่าจะทำอะไรถ้าคนทำด้วยความสุขอารมณ์ที่มีความสุขเพราะนั้นมันก็เราพยายามที่จะสอดสารในกิจกรรมต่างๆที่ให้
ค่ะ
มวลสมาชิกที่ก้าวไปอย่างมีความสุข
คือว่ามีคติว่าถ้าเผื่อว่าเราใช้สิ่งใดเราก็ต้องรักษาสิ่งนั้นไว้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องให้เขาทานสิ่งที่ดีๆเพราะว่าทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บมันเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
เราก็ต้องรู้จักที่จะดูแลตัวเองนะคะตัวเองเนี่ยเอาให้รอดก่อน
ค่ะ
<laughs> เราเราก็ไปดูแลครอบครัวเรา
คนรวยก็บอกมีเวลาเท่ากัน
ครับ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่ทำไมเขาถึงรวยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่หนึ่งชั่วโมงก็มีเวลาเท่ากับ สองหมื่น ชั่วโมง
ค่ะ
สงเศรษฐีนะฮะ
ครับ
ค่ะ
สองแสนชั่วโมง แล้วก็ห้าแสนชั่วโมงเพราะหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถ้าเรามีเครือข่ายหนึ่งแสนคน
ครับ
ค่ะ
ทำงานคนละหนึ่งชั่วโมง ตีเป็นชั่วโมงยี่สิบบาท
ค่ะ
เอาไปคูณหนึ่งแสนเท่าไหร่ครับผม
ผมธวัชชัยเปิดปัญญา ประธานบริษัทสปาทูเดย์ วันนี้ ผมพร้อมที่จะนำพาทุกท่านประสบความสำเร็จ เรามีทั้งระบบ ไอ ที ที่เป็นระบบเทคโนโลยี ซึ่งทุกองค์กรจำเป็นต้องใช้นะครับ ไอ ที ของเรามีทั้งในแง่ของการบริหารจัดการภายในองค์กร เราสามารถที่จะจ่ายผลตอบแทนต่างๆเนี่ยได้อย่างถูกต้อง วันนี้คุณสามารถมีรายได้กับเรา แบบต่อเนื่องนะครับ เราจะมีระบบ conference นะครับ conference เนี่ยเราสามารถที่จะจัด โอ พี พี พร้อมๆกันได้ เจ็ดสิบหก จังหวัดในเวลาเดียวกัน ถ้าทุกท่านมีความพร้อมที่จะเดินไปกับเรานะครับ เรามีทั้ง ในอนาคตจะมีอินเทอร์เน็ตทีวีนะครับ ซึ่ง ในแง่ของอินเทอร์เน็ตทีวีเนี่ยเราสามารถที่จะเปิด mobile ชมสิ่งต่างๆนะครับ ที่เป็นองค์กรของเราในแง่ของภาพลักษณ์ในแง่ของการดูรายการของเรานะครับ แล้วก็ การเช็คยอดอะไรต่างๆ ซึ่งถ้าเกิดวันนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเดินทางอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ วันนี้ผมพร้อมที่จะนำพาทุกท่านให้ประสบความสำเร็จกับ สปาทูเดย์ ครับ